ครับผมสวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ก็จะพามาดูสปาร์คตอนเดียวนะครับรุ่น หนึ่งจุดเก้า นะครับเป็นรุ่น S นะครับผม ครับ มาดูขนาดของตัวรถนะครับขนาด ของสปาร์คตัวนี้นะครับความยาวอยู่ที่ ห้าพันสองร้อยสามสิบ มิลลิเมตรนะครับความกว้างอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสิบ มิลลิเมตรและความสูงอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตร ครับ อันนี้ก็จะเป็นกระจกมองข้างนะครับจะเป็นสีเดียวกับตัวรถ มาที่มือเปิดประตูจะเป็นสีดำนะครับตัวนี้ เปิดมาด้านใน ครับก็จะมีที่วางแขนนะครับเป็นผ้าสีดำ มีตัวปรับกระจกไฟฟ้าขึ้นลงนะครับตัวล็อกกระจกครับ แล้วก็ตัวปรับองศากระจกด้านซ้ายและด้านขวานะครับเป็นแบบไฟฟ้า ครับอันนี้จะเป็นเบาะนะครับ อันนี้จะเป็นพวงมาลัย นะครับ มีเครื่องเสียงนะครับ ครับมีที่ปรับ แอร์นะครับ ปรับความเย็นปรับพัดลมนะครับอ่าแล้วก็เป็นคันเกียร์ ครับอันนี้เป็นที่ปรับเบาะนะครับ ตัวนี้นะครับขนาดกระบะนะครับจะอยู่ที่ความยาว สองพันสามร้อยสามสิบ มิลลิเมตร ความกว้างอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตรและความสูงอยู่ที่ สี่ร้อยหกสิบห้า มิลลิเมตรนะครับผม ตัวนี้จะเป็นมือเปิดของกระบะหลังนะครับฝากระบะหลัง ความจุถังน้ำมันตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ เจ็ดสิบหก ลิตรนะครับผม จุได้เยอะเลยทีเดียวครับ มาดูที่ขนาดล้อนะครับผม ขนาดล้อของตัวนี้จะเป็นล้อกระทะนะครับอยู่ที่ขอบ สิบห้า นะครับผม ครับระบบเบรกตัวนี้นะครับก็จะเป็นแบบดิสหน้าดัมหลังนะครับผมข้างหน้าก็จะเป็นดิสเบรกแบบมีครีบระบายความร้อนนะครับผม ส่วนเรื่องระบบการสะเทือนนะครับแบบปีกนกอิสระสองชั้นนะครับมีคอยสปริงและเหล็กกันโคลงนะครับ พร้อมด้วยโช้คอัพแก๊ส ก็ประมาณนี้นะครับภาพโดยรวมของเจ้าตอนเดียวตัวนี้ รุ่น หนึ่งจุดเก้า เอส นะครับผม